วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำนะทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับในช่วงเวลานะที่คุณผู้ฟังนะครับที่จะฟังกันได้นะในช่วงเวลาพุธพฤหัสบดีแบบนี้อัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนนะครับสัปดาห์ละสองตอนเลยผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้กับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับมีเรื่องราวนะเด็ดๆเรื่องราวโดนๆนะทั้งในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทั้งไทยและต่างประเทศอยู่ในรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดนะคุณผู้ฟังนะครับคุณผู้ฟังฟังอยู่ทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับต้องไม่ลืมต้องไม่พลาดเลยนะที่จะกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทางนะ RMUTP Live แห่งนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดนะครับฝากไว้ตรงนี้ด้วยครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ดีเด็ดวันนี้ครับมีสามช่วงรายการที่น่าสนใจอีกเช่นเคยช่วงแรกครับวิทย์หน้าหนึ่งครับมีเรื่องราวจาก NIA ครับ NIA ในที่นี้ก็คือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนครับพร้อมเดินหน้าส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสรรค์นวัตกรรมในย่านนวัตกรรมการแพทย์โยธีครับอ่าเรื่องราวนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรนั้นเดี๋ยวได้ฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับคุณผู้ฟังวิทย์ทั่วไทยวันนี้ครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศและ การสื่อสารและการโทรคมนาคมวุฒิสภาครับเปิดการสัมมนาเรื่องเสริมภูมิให้รู้เท่าทันโลกออนไลน์เปิดตลาดการค้าขายให้เท่าทันระดับโลกอ่าฟังดูแล้วนะน่าสนใจยิ่งยิ่งนะอย่างยิ่งเลยนะคุณผู้ฟังเดี๋ยวนี้ เรื่องเรื่องราวของสื่อออนไลน์นะครับก็ต้องรู้เท่าทันนะแล้วก็ นะเรื่องราวของการค้าการขายเนี่ยก็ต้องให้เท่าทันโลกนะครับทันโลกไปเลยนะคุณผู้ฟังนะครับทันโลกกันในสถานการณ์เป็นแบบนี้เราจะทำอย่างไรให้ก้าวตามให้ทันเดี๋ยวได้ฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับวันนี้มีเรื่องราวจากซานฟรานซิสโกครับคุณผู้ฟังซานฟรานซิสโกพัฒนาอุปกรณ์ยืดอายุอาหารในตู้เย็นช่วยลดขยะจากอาหารเอ๊ะเราจะทำยังไงเดี๋ยวไปฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง ช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังวิทย์หน้าหนึ่งมีเรื่องราวจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ เนี่ยนะครับพร้อมเดินหน้าส่งเสริม เอ่อแล้วก็สนับสนุนการสร้างสรรค์นวัตกรรมในย่านนวัตกรรมการแพทย์โยธีอาจะเป็นอย่างไรมาฟังกันในเรื่องของรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับนายพันอาจชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ นะฮะบอกว่าที่ผ่านมา เอ็น ไอ เอ ครับร่วมกับพันธมิตรพัฒนาย่านนวัตกรรมการแพทย์โยธีให้เป็นพื้นที่ต้นแบบที่มีศักยภาพสูงด้านสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์และนักวิจัยโดยปัจจุบันครับมีโครงการนวัตกรรมการแพทย์กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบโครงการที่ถูกผลักดันภายใต้ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในย่านโยธีและในปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย่านโยธีครับยังเป็นพื้นที่เขตส่งเสริมการลงทุนด้านธุรกิจการแพทย์ตามมาตรฐานของ บี โอ ไอ นะครับซึ่งได้รับ อ่าซึ่งการได้รับอ่า ว้าว สองพันยี่สิบสอง Award นะหรือจากว่า ว้าวก็แล้วแต่ สองพันยี่สิบสอง Award นะครับหรือ Wonder of Well-being Awards เนี่ยแหละนะครับในครั้งนี้เนี่ยนับเป็นอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จในการทำงานด้านการพัฒนาย่านนวัตกรรมของ เอ็น ไอ เอ ครับในบทบาทของการเป็น Focal Facilitator นะหรือผู้เชื่อมโยงเครือข่ายในการประสานการทำงานร่วมกันนะฮะระหว่างภาคส่วนต่างๆจึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่หน่วยงานเครือข่ายของ เอ็น ไอ เอ ได้รับรางวัลในครั้งนี้เช่นกันนะครับก็จะมีกรุงเทพมหานครเทศบาลนครเชียงใหม่ เอ็ม คิว ดี ซี ย่านสามย่านมิตรทาวน์นะครับ อาร์ ไอ เอส ซี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศิลปากรนะแล้วก็อื่นๆนะครับสะท้อนให้เห็นถึงโอกาสในการร่วมกันสร้างความยั่งยืนในมิติต่างๆได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนอกจากย่านนวัตกรรมการแพทย์โยธีครับ เอ็น ไอ เอ ได้ดำเนินการพัฒนาย่านนวัตกรรมในพื้นที่อื่นอย่างต่อเนื่องนะอย่างเช่นย่านนวัตกรรมไซเบอร์เทคย่านนวัตกรรมอารีย่านนวัตกรรมการแพทย์สวนดอกจังหวัดเชียงใหม่ย่านนวัตกรรมขอนแก่นศรีจันทร์ศรีจันทร์กังสดาลนะครับแล้วก็ย่านนวัตกรรมบ้านฉางจังหวัดระยองเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมที่สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของพื้นที่ให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการและสร้างกลไกที่เอื้อต่อการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาคได้อย่างแท้จริงครับอ่ะก็ต้องว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้านะครับในเรื่องราวของการสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของแวดวงการแพทย์นะนวัตกรรมการแพทย์นะครับย่านโยธีนะครับก็เป็นการพัฒนานะครับ นวัตกรรมนะครับที่เป็นเกี่ยวข้องกับโครงการนวัตกรรมการแพทย์เนี่ยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ โครงการด้วยกันนะครับที่ถูกผลักดันภายใต้ความร่วมมือนะครับซึ่งมีเรื่องราวของหน่วยงานในย่านโยธีนะครับเป็น อ่าเป็นตัวสำคัญเลยในการผลักดันนะครับสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับให้ สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงใช้งานได้จริงกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากในกรุงเทพแล้วก็อย่างว่ามีต่างจังหวัดด้วยนะคุณผู้ฟังนะครับผมเชื่อเลยว่า นวัตกรรมในอนาคตข้างหน้านี้น่าจะครอบคลุมทั่วทั้งเจ็ดสิบ อ่าเจ็ดสิบหกจังหวัดรวมกรุงเทพมหานครก็จะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะคุณผู้ฟังนะครับก็จะ เห็นนวัตกรรมอยู่ทุกที่นะครับผมหวังว่าอย่างนั้นว่า ไปย่านไหนก็มีนวัตกรรมไปย่านไหนก็มีนวัตกรรมนะครับแต่อย่างที่บอกว่านวัตกรรมของแต่ละพื้นที่ก็ขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาของแต่ละพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับนะโดยเฉพาะเรื่องราวของการแพทย์นะครับที่มันก็ต้องก้าวหน้านะครับก้าวทันตามโลกนะฮะโลกสมัยนี้ไปทางไหนก็ต้องก้าวทันแต่ต้องก้าวทันอย่างมีสติด้วยครับเป็นเรื่องที่สำคัญนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับกับเรื่องราวของ เอ็น ไอ เอ นะหรือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติพร้อมเดินหน้าส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสรรค์ นวัตกรรมในย่านนวัตกรรมการแพทย์โยธีนะครับนะอย่างที่บอกนึกถึงแถวย่านโยธีก็จะมีเรื่องราวของนะครับโรงพยาบาลนะสถาบันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการแพทย์อยู่นะครับก็เรียกว่าเป็น ก็เรียกว่าเป็นชุมชนเลยอ่ะคุณผู้ฟังนะครับนะอ่ะก็ นะก็สนับสนุนครับในเรื่องราวของ นวัตกรรมนะครับของแต่ละพื้นที่อาจจะไม่ใช่เฉพาะการแพทย์เท่านั้นนะครับด้านอื่นๆนี่ก็ทำให้เกิดนวัตกรรมได้นะครับตามแต่ละพื้นที่ตามแต่ละภูมิปัญญาของพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับนี่คือช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าครับวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวนะเกี่ยวกับ นะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมวุฒิสภาครับเปิดการสัมมนาเรื่องนี้น่าสนใจครับก็คือเสริมภูมิให้รู้เท่าทันโลกออนไลน์เปิดตลาดการค้าขายให้เท่าทันระดับโลกเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรนะน่าสนใจอย่างยิ่งไปฟังกันต่อเลยครับกับช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดนะยังคงอยู่กับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นนะครับพบกันได้กับรายการวิทย์ดีเด็ดพุธและพฤหัสบดีอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนแบบนี้ทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับถ้าคุณผู้ฟังฟังแล้วมีข้อติชมมีข้อแนะนำอยากให้ผมนำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้นะครับมีหลากหลายช่องทางให้นะติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook ก็ นะที่แฟนเพจ RMUTP Live นะครับมีเจ้าหน้าที่รอทักแชทอยู่หรือง่ายกว่านั้นครับคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดและหรือจะเป็นรายการอื่นๆก็แล้วแต่นะครับใต้คลิปเสียงของคุณผู้ฟังเองนะที่ฟังอยู่ตอนนี้มีคอมเมนต์นะครับมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์ไปได้เลยครับอยากให้ผมนำเสนออะไรมีคำแนะนำอะไรหรือมีข้อติชมอะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางให้เลือกสรรในการติดต่อสื่อสารกันตรงนี้ครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวจากคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมครับวุฒิสภาเปิดการสัมมนาเรื่องเสริมภูมิให้รู้เท่าทันโลกออนไลน์เปิดตลาดการค้าขายให้เท่าทันระดับโลกนะชื่อเรื่องนี้ก็น่าสนใจแล้วนะเดี๋ยวนี้ เข้ากับยุคสมัยเลยนะครับ อยู่เรื่องราวนี้นะครับณหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลลุ่มสุ่มตำตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับคุณผู้ฟังเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองครับในเวลา เก้านาฬิกาครับที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลลุ่มสุ่มนะอยู่ในตำบลลุ่มสุ่มนะครับอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับพลเอกสกลชื่นตระกูลประธานคณะอนุกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมพร้อมคณะวุฒิสภาครับร่วมเปิดการสัมมนาเรื่องเสริมภูมิให้รู้เท่าทันโลกออนไลน์เปิดตลาดการค้าขายให้เท่าทันระดับโลกโดยพลเอกสกลชื่นตระกูลนะบอกว่าในยุคดิจิทัลครับซึ่งผู้คนมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตบวกกับการใช้อินเทอร์เน็ตซึ่งสามารถเชื่อมโลกเข้าด้วยกันได้สามารถค้นหาข้อมูลดูสื่อบันเทิงรวมไปถึงการค้าขายออนไลน์และการทำธุรกรรมทางการเงินได้โดยง่ายสะดวกสบายและรวดเร็วอีกทั้งเป็นช่องทางใหม่สำหรับผู้ประกอบการที่จะสร้างโอกาสในการขยาย ช่องทางการค้าขายให้มากขึ้นนะครับและเข้าถึงผู้บริโภคได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นซึ่งปัจจุบันผู้บริโภคเป็นจำนวนมากหันมาซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ตและเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับจำนวนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะแต่ในความสะดวกนั้นเนี่ยไม่ได้มีแต่ด้านดีเสมอไปยิ่งมีการใช้อินเทอร์เน็ตหรือการสื่อสารออนไลน์มากขึ้นเท่าไหร่ครับสถิติอาชญากรรมก็มีมากขึ้นด้วยนะฮะตามไปด้วยนะคุณผู้ฟังซึ่งภัยเหล่านี้ก็มักจะมีหลากหลายรูปแบบและพัฒนาควบคู่ไปกับความเจริญของสังคมและเทคโนโลยีเป็นเงาตามตัวไปด้วยซึ่งไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงและสลับซับซ้อนมากขึ้น ทางคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมวุฒิสภาซึ่งมีหน้าที่และอำนาจในการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชนเทคโนโลยีสารสนเทศได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการขับเคลื่อนและส่งเสริมการค้าขายออนไลน์รวมถึงการป้องกันอาชญากรรมออนไลน์จึงได้จัดโครงการสัมมนาขึ้นโดยได้เชิญผู้แทนประชาชนในพื้นที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะทั้งเจ็ดตำบลห้าสิบแปดหมู่บ้านหมู่บ้านละสี่คนครับประกอบด้วยผู้มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นอาสาสมัครดิจิทัลนะครับเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะหรืออสมนั่นเองนะครับแล้วก็ อ่าเป็นอาสาพัฒนานะครับจำนวนรวมทั้งสิ้นสองร้อยคนเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ครับสำหรับการสัมมนาในครั้งนี้ทางประธานคณะอนุกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมพร้อมคณะวุฒิสภานะก็คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีดังนี้ครับประการแรกเลยก็คือสร้างองค์ความรู้ใหม่นะในการใช้ประโยชน์จากโลกออนไลน์และเป็นการยกระดับการรู้เท่าทันสื่อให้เข้มแข็งขึ้นนะครับประการต่อมาประการที่สองก็คือเกิดเครือข่ายป้องกันภัยอาชญากรรมออนไลน์ในพื้นที่อำเภอไทรโยคที่เข้มแข็งสามารถบูรณาการข้อมูลร่วมกันได้อย่างรวดเร็วประการต่อมาครับประการที่สามนะทำให้คณะกรรมาธิการได้รับรู้ข้อมูลที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการเข้าถึงและการใช้สื่อออนไลน์นำไปวิเคราะห์และนำเสนอเป็นข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลเพื่อกำหนดเป็นนโยบายในการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชนเทคโนโลยีสารสนเทศต่อไปครับคุณผู้ฟังอ่ะนี่คือเรื่องราวผมว่านะเรื่องนี้น่าสนใจแล้วก็ต้องว่าเป็นสิ่งที่เข้ายุคสมัยเลยนะครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวนี้นะพูดถึงสื่อออนไลน์มีจะมีสื่อนะจะมีข้อมูลที่นะมีทั้งเป็นความจริงนะครับมีทั้งสิ่งที่นะครับหลอกลวงนะหลอกหูหลอกตากันเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับปะปนไปดับเอ่อปะปนไปกับข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงอะไรก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวนี้ก็ จะเป็นการ ที่ว่าเราต้องรู้เท่าทันนะครับต่อ เอ่อโลกออนไลน์นะก้าวตามให้ทันแต่ก้าวตามให้ทันด้วยสตินะครับสติสัมปชัญญะของคุณผู้ฟังเองนะแล้วก็มีเรื่องราวนะครับนะที่ต้องบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยก็คือเปิด ในเรื่องราวของการค้าขายให้เท่าทันระดับโลกนะเดี๋ยวนี้ เอ่อเรื่องราวของการค้าขายเดี๋ยวนี้มันก็หลากหลายแล้วนะโดยเฉพาะเรื่องราวของการขายออนไลน์เดี๋ยวนี้นะก็เริ่มที่จะมีผู้ที่นะครับขายออนไลน์กันขายสินค้าผ่านทางออนไลน์กันเยอะแยะเลยนะครับนะบางทีก็ขายกันผ่านไลฟ์นะครับผ่านสื่อโซเชียลอะไรเยอะแยะนะครับมีทั้งเอ่อจะซื้อสินค้านี้อ่าต้อง F ให้ทันจองให้ทันอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ต้องรู้ให้เท่าทันอีกนะครับเพราะว่า บางทีบางภาพนะครับนะด้วยความเคารพเลยบางท่านเนี่ยสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่ เป็นความจริงบางทีนะถ้าเหมือนกันก็ดีป่ะแต่ถ้าเกิดมันไม่เหมือนกันนะครับบางทีอาจจะได้สิ่งที่มันแยกลงไปนะก็กลายเป็นก็กลายเป็นว่าโดนเป็นการหลอกลวงนะครับผู้บริโภคก็อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นนะครับโครงการนี้ก็ว่าเป็นการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เป็นการตระหนักนะครับว่าเรานะครับจะบริโภคสื่อออนไลน์หรือว่าจะบริโภคสื่อดั้งเดิมอะไรก็แล้วแต่นะครับสติสัมปชัญญะของตัวคุณผู้ฟังเองเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะที่จะเราจะไม่โดนหลอกนะไม่โดนใครหลอกนะไม่โดนพวกอะไรแก๊งคอเซ็นเตอร์คอเซนต้งอะไรเนี่ยนะนะแก๊งคอเซ็นเตอร์ต่างๆทั้งหลายนะครับหลอกลวงแล้วก็รวมไปถึงพวกสื่อออนไลน์สื่อที่จริงหรือเปล่านะหรือจะเป็นข้อมูลเท็จข้อมูลลวงหรือเปล่าเงี้ยนะครับนะก็ต้องใช้สติ นะครับสติปัญญาของคุณผู้ฟังเองล่ะเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตในทุกๆเรื่องเลยล่ะนะครับนะถ้าขาดสตินี่บางทีก็อาจจะเตลิดไปเลยนะหรืออาจจะนะเพลี่ยงพล้ำนะครับพลาด นะในสิ่งที่สำคัญสำคัญตรงนี้นะครับก็ดูว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับนะเป็นโครงการที่ดีอย่างยิ่งเลยนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับกับคณะเรื่องราวของคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมวุฒิสภานะครับได้เปิดการสัมมนาเรื่องเสริมภูมิให้รู้เท่าทันโลกออนไลน์เปิดตลาดการค้าขายให้เท่าทันระดับโลกนะครับอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะอ่ะเพื่อที่จะไม่ให้โดนหลอกก็ต้องใช้เรื่องราวของสตินะครับสติเป็นสิ่งที่สำคัญนะสติสัมปชัญญะสติปัญญาของนะครับทุกๆคนเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าครับวิทย์สถานโลกเราจะพาคุณผู้ฟังนะลัดฟ้าสู่ซานฟรานซิสโกครับคุณผู้ฟังที่ซานฟรานซิสโกแห่งนี้นะพัฒนาอุปกรณ์ยืดอายุอาหารในตู้เย็นช่วยลดขยะจากอาหารแล้วจะทำอย่างไรไปฟังกันต่อครับกับช่วงของวิทย์สถานโลกครับ ช่วงวิทย์สถานโลก ช่วงของวิทย์สถานโลกครับคุณผู้ฟังนี่คือวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้ครับนี่คือวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวจากสตาร์ทอัพในซานฟรานซิสโกครับพัฒนาอุปกรณ์อัจฉริยะที่จะช่วยให้แช่อาหารได้นานขึ้นสามเท่าเพื่อลดขยะจากอาหารในครัวเรือนแถมครับแถมยังลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วยครับคุณผู้ฟัง นะผมเชื่อได้เลยนะเชื่อว่าหลายๆบ้านนะครับ คุณแม่นะคงเคยนะครับคุณแม่ของคุณผู้ฟังเองหรือจะเป็นนะคุณผู้ฟังเองที่เป็นคุณทำหน้าที่เป็นคุณแม่เนี่ยก็คงเคยบอกว่าการแช่อาหารไว้ในตู้เย็นไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ไม่เน่าเสียแต่พอเอาเข้าจริงอาหารกลับเน่าเสียเพราะทิ้งไว้นานเกินไปสุดท้ายครับก็ต้องทิ้งไปอย่างน่าเสียดายกลายเป็นขยะอาหารไปซะงั้นนะซึ่งคิดเป็นหนึ่งในสามของอาหารที่ผลิตขึ้นทั้งหมดนะเพื่อเป็นการลดปริมาณขยะเหล่านี้ครับบริษัทสตาร์ทอัพจากซานฟรานซิสโกครับจึงคิดค้นอุปกรณ์ที่ช่วยให้แช่อาหารได้นานขึ้นสามเท่าโดยไม่เน่าเสียและเป็นขยะเหลือทิ้งครับอุปกรณ์ยืดอายุอาหารในตู้เย็นหรือ Shelfie นะไม่ใช่เซลฟี่นะเซลฟี่นี่คือถ่ายนะถ่ายหน้าถ่าย ภาพจากหน้ากล้องไม่ใช่นะนี่เชล Shelfie นะคุณผู้ฟัง Shelfie นะ ก็คืออุปกรณ์ยืดอายุอาหารในตู้เย็นเนี่ยนะครับถูกพัฒนาขึ้นจากแนวคิดรักโลกเพื่อลดขยะจากอาหารที่คิดเป็นหนึ่งในสามของอาหารที่ผลิตขึ้นทั้งหมดนะครับแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่ชั้นบรรยากาศซึ่งมี แปดเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากขยะอาหารนะรวมถึงต้องการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนที่หมดไปกับอาหารที่เหลือทิ้งกว่า สองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะครับ บริษัทสตาร์ทอัพจากซานฟรานซิสโกได้พัฒนาอุปกรณ์ยืดอายุอาหารในตู้เย็นที่ที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับแล้วก็ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้โดยทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์กรองอากาศอัจฉริยะที่ใช้เทคโนโลยี photocatalytic นะ photocatalytic ดูดอากาศภายในตู้เย็นเข้าสู่ตัวกรองที่ใช้ปฏิกิริยาเคมีดูดซับมลพิษทางอากาศและเปลี่ยนผ่านกลายเป็นองค์ประกอบที่ไม่เป็นอันตรายครับช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในตู้เย็นได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และลดปริมาณเชื้อราได้มากกว่า สิบ เท่าเลยนะเมื่อเปรียบเทียบกับตู้เย็นทั่วไปหน้าตาของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะมีรูปร่างคล้ายลำโพงขนาดเล็กนะความกว้างก็ ห้า นิ้วความสูง หกจุดห้า นิ้วนะหกนิ้วครึ่งเลยนะแล้วก็ความหนาอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้วมาพร้อมแผ่นกรองที่ทำจากวัสดุเอ่อวัสดุนาโนนะครับสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ตัวกรองทำจากเซรามิกและมีแผงควบคุมใช้งานได้นาน สามสิบ วันต่อ หนึ่ง รอบชาร์จนะครับโดยทางบริษัทอ้างว่าสามารถยืดอายุอาหารได้นานถึง สิบสอง วันหรือ สาม เท่าของระยะเวลาการเก็บอาหารปกติครับเริ่มต้นใช้งานนะครับก็ไม่ยากเลยด้วยการกดปุ่มเปิดปิดแล้ววางไว้ในตู้เย็นสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้นะครับพร้อมทั้งมีโหมดการใช้งานให้เลือกตามความเหมาะสมกับปริมาณอาหารที่แช่ในตู้เย็นได้โดยมีด้วยกันสามระดับครับได้แก่ Eco สำหรับตู้เย็นที่ค่อนข้างโล่ง Standard ครับสำหรับตู้เย็นขนาดปานกลางครับแล้วก็ Boost สำหรับตู้เย็นที่มีปริมาณอาหารเต็มตู้นะฮะนอกจากนี้ยังช่วยให้ประหยัดค่าไฟโดยการตรวจจับและแจ้งเตือนการเปิดปิดตู้เย็นผ่านแอปพลิเคชันครับ บทอาขยานที่คุณฟังหลายต่อหลายท่านคงเคยท่องตอนเป็นเด็กรวมถึงผมด้วยก็อาจจะเคยได้ยินก็คือ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างแอบนะนึกถึงสมัยเด็กๆเลยครับคุณผู้ฟังคงไม่ใช่แค่สงสารชาวนาอย่างเดียวเท่านั้นครับเพราะขยะจากอาหารที่ทิ้งขว้างนั้นนะครับส่งผลกระทบต่อโลกมากกว่าที่คิดโดยเฉพาะการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ มาจากขยะอาหารการลดปริมาณขยะอาหารเป็นเรื่องที่หลายประเทศทั่วโลกตระหนักและให้ความสำคัญมากขึ้นการมีอุปกรณ์ที่ช่วยยืดอายุการเก็บรักษาอาหารนะครับวิธีการนี้ไม่เพียงช่วยเก็บรักษาอาหารได้ยาวนานขึ้นแต่ยังรักโลกไปพร้อมกันได้ด้วยนะคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังพร้อมที่จะรักโลกไปกับเราแล้วหรือยังครับคุณผู้ฟังนะโดยเฉพาะเรื่องราวของนะการที่รักโลกไปพร้อมกับนะครับสตาร์ทอัพจากซานฟรานซิสโกในการพัฒนาอุปกรณ์ยืดอายุอาหารในตู้เย็นช่วยลดขยะจากอาหารแล้วหรือยังครับคุณผู้ฟังนะครับถ้าพร้อมแล้วเรื่องเหล่านี้น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่านะเป็นการที่จะทำให้นะครับช่วยลดปริมาณอาหารขยะนะหรือลดปริมาณขยะอาหารลงได้นะแล้วก็ นะช่วยทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดขึ้นที่ไทยนี่ก็จะดีมากๆเลยนะครับนะจริงๆไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นที่ไทยเกิดขึ้นที่ที่ซานฟรานซิสโกถ้าเป็นไปได้นะครับทั่วโลกเลยก็จะดีครับคุณผู้ฟังนะครับอย่างน้อยก็กลายเป็นโลกสีเขียวนะครับนะเป็นอาจจะเป็นอุดมคติไปซะหน่อยนะแต่ก็นะครับไม่ไกลเกินความจริงถ้าร่วมใจกันครับแค่นี้แหละครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของวิทย์สถานโลกครับ มาถึงท้ายรายการแล้วครับใครที่ฟังกันไม่ทันไม่เป็นไรครับนะก็มีโอกาสที่นะครับเวลาไหนอยู่ที่ไหนฟังกันได้กับทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับมีคลิปหลายต่อหลายคลิปนะครับมีหลายต่อหลายตอนหลายต่อหลายรายการให้คุณผู้ฟังได้เลือกสรรนะครับติดตามรับฟังกันได้เลยนะคุณผู้ฟังแต่ถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะรวมถึงรายการนี้วิดีเด็ดด้วยนะครับก็เข้าไปอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการดีๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้นะครับจากทาง YouTube นะครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด